สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษกันหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ J K L ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมแล้วไปทบทวนกันเลยค่ะ
J jam แยมผลไม้ J jam แยมผลไม้ K king พระราชา K king พระราชา N lion สิงโต N lion สิงโต ค่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ J jam ผลแยมผลไม้ J jam แยมผลไม้ K king พระราชา K king พระราชา N lion สิงโต N lion สิงโต ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทบทวนกันด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทบทวนกันไปแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ทุกๆวันเลยและทุกๆคลิปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ